ตั้งเข้ากุศลขึ้นตรงนี้นะบางญาติมิตรทั้งหลายนี่มาหมด พอได้รับอนุโมทนาแล้วสาธุการลั่นและไป ควรไปสวายไปควรจะไปเกิดใน ฐานะใดที่จากอำนาจกุศลที่หนุนไปถึงขั้นใดขั้นไหนก็ไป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 กันนั่นแหละเราสร้างบุญกุศลแต่ละครั้งละครั้งไม่ใช่เป็นของเล็กน้อยนะเป็นของใหญ่โตมากในสายตาของธรรม ท่านให้พากันทั้งหลายให้เข้าใจตามนี้นะการสร้างบุญสร้างกุศลแต่ละครั้งไม่ใช่แต่ได้แต่พวกเรานะ พวกสัตว์ทั้งหลายที่หวังพึ่งพิงคนอื่น นั้นมีจำนวนมากทีเดียวนะ ให้พากันจำเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วเสร็จแล้วอะไรล่ะมีอะไรอีกล่ะต่อไปนี้อนุโมทนาเทศจะย่อให้ฟัง อันนี้ให้พรนะ <coughs> อยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพภูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง รังขาตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สังฆัง สรณัง กัจฉา